วันนี้ขอเป็นชาวสวน1วันนะครับมาเก็บมะม่วง สีทองเหลืองๆสวยๆ สวยๆทั้งนั้นเลยเต็มสวนเลยคุณนะ คุณนะคุณนะ คุณนะพวนนะ ตาย เดี๋ยว สีทอง ครับ สวยลูกสุกเจอลูกสุกแล้ว บนนี่แหละ สุกแล้วเหลืองสวย สีทองเหลืองอลาม โอ้เป็นคู่สวยๆเลย มะม่วงพันธุ์สีทอง โอ้สีกำลังทองสวยเลยนี่ ออกสีทองเหลืองสวยๆแล้ว
ปลูกซะหำตัวได้ยินมาหำ
พร้อมลุย นี่ละนี่ละมันก็ต้องหา
กูสาไว้ตัวปลูกตัวคุณครูสา
ค่อยๆหาพันธุ์ไปลงค่อยๆหาพันธุ์ไปลง หาพันธุ์ไปลง
นี่แหละพัดน้ำพิยานี่เด้องามนี่แล้วที่ใส่นี่ ฮะ
เอาไปกินสุกหน่อยเพราะสุกเราเอาเม็ดไปลง ต้องมีต้นแท้ๆมันมั่งละ
แค่ตอนนี้มันจะกินเร็วอันนี้หนูติดต้นตอนมาก สองลูกเลยนะ
เอาลูกที่ฟัง
วันนี้มาสระบุรีไม่เสียเที่ยวนะครับได้มะม่วงด้วย สวยๆม่วงพัน
สมานาสงกรานต์เนี่ย
ลูกสวยๆเลยครับนี่
ฟังคุณนะ
สวย
นี่
แต่ฟังถึงเหลือง
ๆนี่กำลังออกหลาย
แต่ มันถึงเหลืองไง
เอาพวกยุงสูงก่อน ไปเก็บ
เดี๋ยวไว้ก่อน
เวลาเก็บมะม่วงก่อนเด้อ
เอ้ยว่าเต้าลูก
ลูกข้างบนนี่ผมยังเก็บไม่ได้เลยนู่นโอ้ยุงบนนู่น ว่ามันลบแล้วมันทีนี้มันเก็บไม่ได้พุ่น
เอาไปว่าเนี่ยวันนี้จะสวย มันเหลืองแล้วนะ
นั้นเหลืองแล้วผมว่าจะเอาอยู่นั่น เดี๋ยวผมเอาก็ได้
ติดมุมมันก็ได้
ติดมุมเนี่ย สายบุโดนสายบุโดนเมื่อกี้นี่
อ๋อย่าไปถึงบ่
ครับเก็บมะม่วงก่อน
พอดีพอดีเอาเรื่อง
ดึงแป๊บนึง สีทอง